English Hour ค่ะวันนี้จะนำคำภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ ตามพี่อ่านนะคะ
Brother
Water.
Brother พี่ชายหรือว่าน้องชายนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Listen to me. อ่านตามฉันนะคะ Brother.
Brother.
B R O
B R O
T H
T H
R E E R Brother. พี่ชายหรือว่าน้องชายนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Brother.
Brother.
B R O
B R O
T H
T H
E R
E R
Brother.
Brother.
น้องชาย
น้องชาย
ขอบคุณค่ะ Thank you very much.
ถอนฟันนะ เร็ว.